สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำต่อยอดกันต่อนะครับ ว่าเราจะมาทำงานกันบน Facebook ยังไงกัน เพื่อที่จะทำให้เกิดรายได้นะครับ เบื้องต้นก็คือเราได้เปิดเพจไปแล้วนะครับ เมื่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะไปกันที่หน้าเพจของเรานะครับ ก็คือเพจนี้ เพจ Holy S อาหารเสริมบำรุงกระดูกและข้อนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ เราจะมาเรียนถึงเรื่องการโปรโมทเพจกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าด้านหลังของเพจเรานะครับ หลังห้องของเพจเรา เพื่อให้เตรียมพร้อมในการที่จะไปโปรโมท ไม่ว่าจะเป็นการลงโฆษณาแบบเสียเงิน หรือเป็นการลงโฆษณาแบบฟรีๆทั่วไปตามกลุ่มต่างๆ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็ไปที่แก้ไขข้อมูลเพจนะครับ ตรงด้านนี้กดเข้าไป มันจะมีตรงเมนูนี้ขึ้นมาครับ ให้เราใส่คำอธิบายเกี่ยวกับเพจของเราว่าเนื้อหาของเราเป็นยังไง ซึ่งเขาจะจำกัดว่าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษร สมมติว่าเราเป็นเพจ นะครับ ผมใส่ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเลย ดูแลสุขภาพ กระดูก และข้ออย่างนี้นะครับ อาจจะเติมสาระอ่านะฮะสาระ สุขภาพ อะไรแล้วกดบันทึกไป นะครับ หมวดหมู่นี้ก็คือเป็นหมวดหมู่ที่เราเลือกไว้ตั้งแต่เรา ตั้งเพจเอาไว้แล้วตอนแรกนะครับ เบอร์โทรศัพท์เราก็ใส่ได้ครับ ก็หาประเทศไทยครับ เราจะพิมพ์ค้นหาก็ได้ ตรงนี้จะมีให้เราพิมพ์ค้นหา นะครับ ไทย เห็นไหมฮะ ขึ้นมาละ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราเลย ครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก หรือจะไม่เปิดเผยเบอร์โทรศัพท์ก็กดติ๊กตรงนี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้คนสามารถค้นหาติดต่อโทรได้ก็ตรงนี้กดบันทึกไป ต่อมาก็คือถ้าเรามีเว็บไซต์เราก็ใส่เว็บไซต์ครับ ถ้าไม่มีเราก็ติ๊กไม่มีเว็บไซต์ได้แล้วก็บันทึก นะครับ อีเมลของเราล่ะนะฮะ จะไม่มีก็ได้หรือจะใส่ก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็สมควรจะใส่ แต่ผมติ๊กไม่มีไปก่อน นะครับ ส่วนที่อยู่ในที่นี้สมมุติว่าเรามีหน้าร้านเรามีพิกัดที่ชัดเจนแน่นอน เราก็สามารถลงที่อยู่ของเราไปได้ ต่อมาคือเวลาเปิดปิดนะครับ เราอาจสามารถเลือกเวลาเปิดปิดได้ในกรณีที่เราเปิดทำการไม่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราเป็นเพจก็เปิดตลอดเวลาไปก็ได้ครับ โอเค เรียบร้อยละ นี่การตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อๆมาก็คือให้เราไปที่ ให้เราไปตรวจสอบนะครับ ไปเช็คที่ ตรงหน้าแรกนี่ครับ แล้วก็ไปดูตรงคำตรงเกี่ยวกับตรงนี้ นะครับ ระบบก็จะมีการ ลงบันทึกขึ้นมาอัปเดตให้เราได้ ส่วนที่เราต้องเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือการสร้างชื่อผู้ใช้เพจนะครับ เพื่อจะมาโผล่ตรงนี้ ในกรณีที่คนค้นหาก็จะเจอเราได้ง่ายขึ้นนะครับ และในส่วนของความเป็นไปเป็นมานะฮะ เราสามารถลงรายละเอียดได้ นะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งให้เพจของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น เราจะใส่รูปไป นะครับ ลงรายละเอียดไป โอเค นะครับ ข้างล่างอาจจะเหมือนกัน เพิ่มเติมรายละเอียดนึง ครับ แล้วเราก็กดบันทึกเผยแพร่ได้เลย ต่อมาตรงเพิ่มปุ่มนะครับ จะเป็นการกระตุ้นให้คนติดต่อมาหาเราได้ครับ ก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน ในการติดต่อก็แนะนำว่าจะเป็นโทรเลยหรือส่งข้อความ หรือติดต่อเราก็แล้วแต่สะดวกครับ อย่างนี้ผมจะให้ลงเป็นส่งข้อความนะครับ กดถัดไป โอเค กดเสร็จสิ้น อันนี้ก็จะเป็นการเซตตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่เรา ปรับปรุงเพจเราให้มีรายละเอียด ในการติดต่อที่ มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมติดขัดมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ข้างล่างคลิปนะครับ แล้วผมจะรีบมาตอบให้กับทุกๆคนเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ